ขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4533087 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์นะครับได้ที่ ID Line นะครับ 095-4533087 นะครับทางร้านเราเนี่ยมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ FC ก็วันนี้นะครับก็มีพระดีๆนะครับอีก1ชุดนะครับหลากหลายรายการเหมือนเช่นเคยนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC ก็เดี๋ยวมาเริ่มรายการที่1กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นสมเด็จมะอะอุนะครับเนื้อดินของหลวงปู่ทองนะวัดราชโยธานะครับ FC องค์นี้เป็นเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ย ดูนะครับเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับพอดี ทาง หมู่บ้านนะเขาประชาสัมพันธ์นะพี่นะ ก็อาจจะมีสัก5นาที10นาทีแรกนะครับยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับ FC อันนี้เป็นเนื้อดินนะครับสมเด็จมะอะอุหลวงปู่ทองวัดราชโยธานะครับสภาพ เก่าเก็บสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับ เอาไป400 บาทนะครับผม400 บาทนะครับสมเด็จหลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับ รายการที่1นะครับรายการที่1ต่อมารายการที่2นะครับเป็น เหรียญนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ FC นี่แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญเก่าเลยนะครับพระครูกรุณาวิหารวัดกิ่งแก้ว เป็นเหรียญแบบว่ารูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ2 4กว่านะครับ FC ดูนะครับอักขระลายยันเนี่ยเก่าๆเลยนะครับ โลหะเนี่ยเก่าชัดเจนนะครับตัวหนังสือตัวยันต่างๆ คมชัดเจนนะครับ FC นี่ ก็เดี๋ยวแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เผือก เหรียญนี้นะครับเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะพี่นะสวยๆนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ FC นี่500 บาทนะครับ รายการที่2ต่อมารายการที่3นะครับเป็นตะกรุดเก่านะครับอันนี้น่าจะเป็นของ หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ FC นี่แล้วดูลักนะครับ ลักเก่าๆลักแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะแตกลายงาเลยพี่ลักนะครับ นี่นะครับเดิมๆ สวยๆนะพี่นะสวยๆเลยตะกรุดนะครับหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ แบบนี้แบ่งปันให้ FC เช่าหานะครับ เอา700บาทนะพี่นะ700บาทเก่าๆเลยนะพี่นะเก่าๆเลยหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับดอกนี้ รายการที่3ต่อมารายการที่4นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่ องค์นี้สวยๆเลยนะครับนี่ เป็นวัดระฆังนะครับ FC เนื้อหาเก่านะครับมวลสารจัด ค่อยๆดูค่อยๆพิจารณาไปนะครับชอบรายการไหนก็ โทรเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องรอช้านะพี่นะ พระสวยอยู่แล้วนะครับทุกรายการนานๆเราเนี่ย จะได้นะครับสำหรับสมเด็จเนื้อสวยๆแบบนี้ แล้วราคาแบ่งปันนะครับผมเอา400บาทนะครับ400บาทนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ FC นี่นะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ เก่าสวยเดิมนะครับ400บาทนะครับรายการที่4ต่อมานะครับรายการที่5นะครับ จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับปี08นะครับมีเส้นผ่าปาก เหรียญนี้เอาไป500บาทนะครับ นี่นะพี่นะ เนื้ออัปปาก้านะครับปี08อาจารย์ทิม มีเส้นผ่าปากสวยๆเลยนะครับ FC เดิมๆนะครับเหรียญนี้ นี่นะครับ ใครชอบนะครับปิดได้เลยนะครับใครชอบปิดได้เลย นี่ตัวตัดแบบนี้นะครับเป็นตัดแบบว่าครึ่งใบมีดนะครับ เป็นตัวตัดครึ่งใบมีดแบบนี้500บาทนะครับ500บาทปู่ทวดปี08รายการที่5นะครับผม ต่อมารายการที่6นะครับ จะเป็นพระปิดตาเก่านะครับอันนี้เนี่ยคล้ายๆปิดตาแร่บางไผ่นะครับ แต่เป็นเนื้อทองแดงนะแต่น่าจะเป็นสายใต้นะผมดูแล้ว นะครับน่าจะเป็นปิดตาทองแดงเถื่อนสายใต้ เก่าๆแบบนี้นะครับใครชอบรายการนี้ผมแบ่งปันให้400บาทนะครับ400บาทนี่พี่ดูนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ FC นี่นะครับชัดเจนดีนะพี่นะ ชัดเจนดี นี่นะครับ ปิดตา สายใต้นะครับ400บาทรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7จะเป็นเหรียญคล้ายๆเนื้อนวะนะครับพี่ของหลวงปู่ทิมนะครับที่ระลึกครบ8รอบนะครับเป็นเหรียญนาคปกนะเหรียญนี้ผมดูเป็นเหรียญเนื้อนวะเลยนะครับ FC เพราะว่าผิวเขาเนี่ยแบบว่า จะบอกว่าแบบว่าผิวมันเป็นผิวไฟนะครับ ไม่ใช่แบบว่าแดงๆนะครับเป็นผิวไฟแบบ พวกผิวแก่น้ำทองอะไรประมาณนี้พี่ดูดิ เห็นไหมแล้วต่อโค้ดอยู่ฝั่งซ้ายนะปกติจะต่อโค้ดฝั่งขวานะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับ เอา700บาทนะครับเสมา ครบเอ้ยไม่ใช่เสมานะพี่เหรียญ8รอบนะครับนาคปรก ปู่ทิมนะครับเนื้อนวะสวยๆเนี่ยพี่เอาไป700นะครับเอาไป700เดิมดีนะพี่นะผิวเนี่ยแดงๆไฟๆเลยพี่ รายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8นะครับจะเป็นเหรียญ พระแก้วมรกตนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่านะเป็นเหรียญเก่า บล็อกนอกไหมพี่แบบเนี้ยผมไม่รู้นะแยกบล็อกไม่เป็นเหมือนกัน เนี่ยไปดูดิ เจนีวานะพี่นะนี่ดูนะครับเหรียญอักขระ การปั๊มนะครับขอบข้างเหรียญชัดเจนดีนะพี่นะ สำหรับเหรียญพระแก้วเหรียญนี้นะครับก็ แบ่งปันกันไปนะพี่นะเห็นไหมขอบเป็นขอบกระบอกแบบนี้พี่ ขอบเป็นขอบกระบอกนะครับสวยๆเลยพี่ เหรียญเก่านะ24กว่านะครับเอา500บาทนะครับ500บาท รายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9นี่เป็นสิงห์นะครับ เขาเรียกว่าสิงห์ตาแดงนะครับหลวงพ่อหอมวัดชากหมากตัวนี้ตัวหน่อยเดียวนะพี่นะ ตัวจิ๊ดเดียวพี่เห็นไหม เมื่อวานเนี่ยลงไป1รอบแล้วเปิดไว้ เท่าไหร่ไม่รู้พี่เมื่อวานเนี่ยแต่วันนี้เอา500บาทพี่ เอา500บาทนะครับสิงห์ ตาแดงหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะ สวยๆตัวเล็กๆเลยพี่เล็กกว่าเล็บนิ้วก้อยพี่แล้วพี่คิดดูนะว่าเขาจะแกะยังไงพี่เนี่ยดูเลย เห็นไหมเขาจะแกะยังไงนะแกะไม่ใช่แกะง่ายๆนะพี่นะยิ่งน้อยยิ่งยากนะครับ FC เอา500บาทสิงห์พ่อหอมวัดชากหมากรายการที่9ต่อมารายการที่10นะครับจะเป็น เหรียญนะพี่นะเนื้อเงินลงยานะครับของ วัดไพรีพินาศนะครับเป็นเหรียญไพรีพินาศนะวัดบวรนะพี่นะ2495เหรียญสวยนะครับ ตัวยันต่างๆคมชัดเจนนะครับ FC เดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดิมๆแบบนี้เลย ถ้าใครชอบใจรายการนี้ผมแบ่งปันให้ 2,500 บาทนะครับ เอา 2,500 บาท ไปเหรียญพระไพรีพินาศเนื้อเงินลงยานะครับ2495วัดบวร นานๆเจอนะเลี่ยมเงิน หัวสิงงานขึ้นมือนะครับหนาๆเลยนะครับ FC เป็นรายการที่10ต่อมารายการที่11นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ24กว่านะครับได้มาชุดนี้ นี่นะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่ๆ FC ครับนี่เห็นไหม ดูนะขี้บงขี้เบ้า ขี้ตะกันต่างๆนะครับ FC เดิมๆเลยนะครับ FC สำหรับเหรียญหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะครับเอา600บาทนะครับ600บาท เก่าเก็บเดิมๆแบบนี้600รายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะครับวัดหลงมนนะครับ เนื้อฝาบาท2513นะครับ เหรียญนี้ไม่ค่อยเจอนะพี่นะ เอา400บาทนะเหรียญหลวงปู่เขียววัดหลงมน น่าจะสายใต้นะครับ FC เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับแล้วเหรียญเนี่ยมีรอยจานเก่านะครับ เห็นไหมเนี่ยมีรอยจานแผ่วๆแบบเนี้ย ใครชอบก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ400บาทนะครับ400บาท สวยงามแบบนี้เลยรายการที่12ต่อมารายการที่13นะครับ จะเป็นพวกพระชัยนะพี่นะ ตรงนี้พระชัยหล่อโบราณนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นพระชัยราชการอะไรอย่างนี้ป่ะ พิมพ์แต่งด้วยนะครับ เก่าๆนะครับ FC องค์นี้ ไม่รู้ที่นะพี่นะแต่พระสวยจริงนะครับ เอา500บาทนะ500บาท สวยๆแบบนี้500บาทนะครับเนี่ย ดูนะครับ ไม่มีกิ่งนะเพราะว่าเขาเป็นพระชัยนะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆนะครับ FC นี่แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าที่ไหนนะพี่นะแต่เก่านะครับแต่เก่า500บาทนะ500บาท รายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14จะเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เป็นแข้งหมอนไหมแต่ไม่รู้ที่นะไม่น่าจะใช่ปู่จีนนะครับเป็นปิดตาเก่าไม่รู้ที่ เลี่ยมสามห่วงมานะครับแต่ไม่แน่ใจว่า เนี่ยไม่น่าจะใช่เงินนะ หรือเป็นเงินชุบทอง เดี๋ยว อ๋อไม่น่าจะใช่กรอบเงินนะพี่นะน่าจะเป็นกรอบสำเร็จอะไรสักอย่าง เป็นพระปิดตามาแบบนี้นะครับ ให้โฟกัสที่องค์พระแล้วกันที่กรอบก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกันพี่ เก่าๆแบบนี้นะครับเป็นปิดตา แบบนี้พี่ผมไม่รู้ที่เหมือนกันและอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้พี่ เลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับเอาไป700บาทนะครับ700บาท เลี่ยมฝังเพชรสวยๆเลยนะพี่นะ รายการที่14ต่อมารายการที่15นะครับจะเป็นเหรียญหล่อนะครับ พระประจำวันวัดสุทัศน์นะครับเอา350องค์นี้เอา350หล่อเก่าโบราณแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เก่ามากนะพี่นะเก่ามากนะครับสำหรับเหรียญหล่อพระประจำวันวัดสุทัศน์ เจ้าคุณศรีนะพี่นะเจ้าคุณศรีสนนะครับ เก่าๆแบบนี้นะครับพี่ๆ FC ครับ ชอบใจรายการไหนบอกได้แบ่งปันให้หมดนะครับ350นะพี่นะรายการที่15ต่อมารายการที่16นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะพี่นะวัดคงคาราม ก็นานๆเจอนานๆได้นะครับก็แบ่งปันให้อยู่แล้ว นะครับ FC 500 บาทนะครับ500 บาท เหรียญอักขระลายยันต์ต่างๆคมชัดนะครับห่วงเชื่อมแบบนี้ ขอบข้างเป็นขอบกระบอกนะครับ สวยๆนะครับ FC เหรียญเก่า24กว่าแล้วดูกระแสการปั๊มนะพี่นะ พื้นเหรียญตึงๆคมๆแบบนี้เลยพี่500 บาทนะครับ500 บาทหลวงพ่อฉุย รายการที่16ต่อมารายการที่17นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อทองแดง ปี08เหรียญนี้เอา500 บาทเหมือนกันนะครับ นี่มีแต่เนื้ออัลปาก้านะ2เหรียญที่ลงไปก่อนหน้านี้แต่อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง เอา500นะครับไม่แบ่งปันเอ้ยไม่ใช่ไม่ลดราคานะพี่นะ นี่บล็อกเส้นผ่าปากด้วยนะครับ เดิมๆนะครับกระนงกระโหนกคมชัดเจนดี ถือว่าเป็นราคาแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผม500 บาทนะพี่นะ500 บาท รายการที่17ต่อมารายการที่18นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับของหลวงปู่ศรี เหรียญมหาลาภนะครับหลวงปู่ศรีฉันทสิรินะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่นะเอา 1,600 บาทนะครับ เหรียญเนื้อเงินปู่ศรีนะหนักตึงเลยนะพี่นะเหรียญจริง เดี๋ยวดูนะครับ เดิมๆนะพี่นะเดิมๆนะครับดูหูดู การเจาะแล้วมีต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดภาษาจีนนะครับที่สังคติ เนื้อเงินนะครับวันนี้สวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยอยากดูมุมไหนขอรูปเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีมหาราบ รุ่นอายุ126ปีนะครับ ปี18เนื้อเงิน เอา 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท ต่อมารายการที่19นะครับก็จะเป็นพระชัยนะครับอันนี้ เป็นพระชัยหลวงพ่อเดิมนะพี่นะ เป็นพระชัยหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ เอาไป400นะครับสวยๆแบบนี้เลย ขี้เบ้ายังมีติดให้เห็นนะครับตามทรงตามซอก ใครชอบก็เดี๋ยวผมแบ่งปันให้400 บาทนะครับ400 บาท แบบนี้นะพี่นะ รายการที่19ต่อมารายการที่20นะครับ จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานคู่นะครับ FC ตรงนี้ก็สวยนะครับเนื้อจัดนะครับเอา400 บาท400 บาทสวยๆแบบนี้นะพิมพ์ฐานคู่วัดระฆัง ดูมวลสารนะครับความจัดของเนื้อนะครับ FC เดิมๆนะครับองค์นี้พิมพ์ฐานคู่400 บาทนะครับวัดระฆัง รายการที่10 20นะครับ20ต่อมา21นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับของ หลวงพ่อพิษนะครับ จัดสร้างเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อพิษสร้าง247กว่านะพี่นะ ด้านใต้ฐานเนี่ยจะเป็นตัวยันมะอะอุนะครับ หล่อโบราณมาเก่าๆแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับองค์นี้ เอา400 บาทหล่อโบราณแบบเก่ากึกเลยพี่ผิวขึ้นพายเงินแบบนี้400 บาทนะครับรายการที่21นะครับเก่าๆสวยๆนะนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอ400ต่อมารายการที่22นะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงปู่แก้วปากทะเลนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ350 บาทพร้อมเลี่ยมนะครับผม350 บาท เก่าๆแบบนี้เลย นะครับเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะครับ22ต่อมารายการที่23นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะพี่นะนี่ วัดกลางบางแก้วนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองงานสมณศักดิ์นะครับ2504นะครับ สวยๆนะครับเหรียญกระไหลทองแชมป์ๆนะพี่นะ ยันเย็นคมชัดนะครับเอาไป400บาทนะครับ400บาทเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ พระพุทธวิถีนายกนะครับ กระไหลทองนะครับเดิมๆ400บาทใครชอบพร้อมปิดได้เลย รายการที่23ต่อมารายการที่24จะเป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบยนะครับวัดมะนาว องค์นี้เนี่ยเก่าเลยนะครับมเหสวนสองหน้า พ่อโบยนะเอา400บาท400บาทนะครับเก่านะครับ องค์นี้เก่าสวยเลยนะครับ นี่นะครับ400บาทนะครับ400บาทรายการที่24ต่อมารายการที่25นะครับ จะเป็นเหรียญร5เนื้อเงินเหรียญสุดท้ายที่ผมมีนะเอา 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทที่ระลึกการพระราชพิธี ฉลองสิริราชสมบัตินะครับครบ25 ปี รัตนโกสินทร์112นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของหลวงเสด็จพ่อร5นะครับหันข้าง เขียนว่าสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์นะครับ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ เหรียญเนื้อเงินนะครับขอบข้างเป็นข้างกระบอก นะครับผมขอบข้างเป็นข้างกระบอกเอา 1,200 บาทมีเหรียญสุดท้ายแล้ว เป็นเหรียญสุดท้ายนะผมได้มาคู่กันเนี่ยรอบหลัง2เหรียญแล้วขายไปเมื่อวันก่อน1เหรียญนะครับ 1,200นะพี่นะ 1,200 เนื้อเงินนะครับเก่าๆเลยพี่ร5รายการที่25ต่อมารายการที่26นะครับก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ องค์นี้หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะ เผื่อใครชอบหล่อโบราณสไตล์แปลกๆนะครับ FC ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้นะครับ500 บาทนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา500 บาทเป็นอุปคุตนะครับ หล่อโบราณเนื้อวรรณะพระเนี่ยเหลืองอมเขียวนะครับ ตรงตามตำราพระหล่อนะครับ500 บาท รายการที่26ต่อมารายการที่27ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เอา400องค์นี้เอา400เนื้อหาเก่าๆหนึกๆมวลสารจัดนะครับ องค์นี้สวยเลยนะครับ FC นี่เดิมๆแบบนี้นะครับใครชอบพร้อมจัดจัดได้เลย นะครับใครชอบแล้วอยากจัดก็จัดได้เลยนะครับ400 บาทวัดระฆังนะครับผม สวยเดิมๆนะครับ รายการที่27นะครับผม ต่อมารายการที่28เป็นเหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อนนะครับ แต่นี้ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณ เนื้อเหลืองอมเขียวเอา400นะครับ400 บาท เก่านะครับ เหรียญนี้เก่า นี่นะครับมีตะบงตะไบ400 บาทนะพี่นะ400 บาท รายการที่28ต่อมารายการที่29จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัลยานะพี่นะ ด้านหลังเป็น2473เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเก่านะครับ น่าเช่านะพี่นะน่าเช่า เอา500 บาทพี่ เหรียญหลวงพ่อกัลยาเนื้อทองแดง ดูนะครับขอบข้างเหรียญเป็นรอยเลื่อยฉลุนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันให้นะพี่นะแบ่งปันให้500 บาทนะครับ500 บาท รายการที่29ต่อมารายการที่30เป็นเสมาปู่ทิมนะครับ8รอบผิวไฟแดงๆแบบนี้ เอา500นะครับ500ใครชอบก็ปิดได้นะครับปิดได้เลย500 บาทยันเย็นคมๆผิวไฟแดงๆ ต่อโค้ดนะนะครับ พระสวยแบบนี้นะครับ500 บาทรายการที่30ต่อมา31เจริญพรบนนะครับปู่ทิมปี17 500 บาทเหมือนกันนะครับเหรียญนี้ผิวไฟแดงๆอยู่เลยพี่ นะครับที่ระลึกสร้างศาลากลานเปลี่ยนนะครับ เนื้อทองแดงสวยๆนะพี่นะ เจริญพรบน วันนี้ปู่ทิมเยอะนะมีหลายเหรียญนะปู่ทิมเนี่ย500 บาทนะ500 บาทรายการที่31ต่อมารายการที่32จะเป็นแจกแม่ครัวปู่สุขนะครับ เป็นแจกแม่ครัวปู่สุขปากคลอง เก่าๆแบบนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะ500 บาท ต่อมา33เป็นพระชัยล้มลุกท่านเจ้ามานะครับ ตรงนี้ก็500 บาทเอ้ยไม่เอาเอา350พี่350นะพระชัยท่านเจ้ามานะครับ พระชัยท่านเจ้ามานะครับพิมพ์ล้มลุกนะพี่นะ350รายการที่33สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ